สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Indy Smiles นะครับเยวิว พี่ทำอะไรอยู่
เอ้าเบิ่งเครื่องรถแหม
<laughs> หลังจากที่เราจอดพักรถนะครับ เพราะว่าเราจะเดินทางกลับบ้านแพงนะครับ เพราะว่าคืนนี้เราจะมีรายการแมวล่านะครับ เราแต่ว่ารถมีปัญหาแล้วพี่วิวเนาะ
แม่นค่ะ
เราก็เลยจะจอดพักรถพักคนน้ำ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
อยู่สันเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
อ๋อ
สันเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นเขื่อน
แล้วตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ เอ๊บรรยากาศดีมากครับ
บรรยากาศดีมากค่ะ
เราก็จะจอดพักกินข้าวตรงนี้
ค่ะ
ปะเราไปเข้า
ไปเข้าครัวเหรอ
เข้าครัวไปดู เพราะเราจะไปกินอะไรนะพี่
ไปกินกุ้งเต้น
กุ้งเต้นสดๆนะครับ
ฟ้าไปเบิ่ง
กระเป๋าเลยขอบพระคุณนะครับ ที่เข้าไปดูคลิปที่เราลงกับพี่เกิดพี่เกิดรักขอบคุณมากอันนั้นคือเป็นคลิปเปิดตัวของพวกเรานะครับ
ใช่ค่ะ เปิดตัว
ขอบคุณพี่เกิดรักพรปฐมมากนะครับจริงๆนั้น
เดี๋ยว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 จะมีภาคต่อไปค่ะให้ติดตามค่ะ
ยังมีภาคต่อไปอีกครับ
ว่าสิเฮ็ดหยังอีก เดี๋ยวขอเวลาอีกสักสองวันค่ะ
โอเคแล้วครัวเขาอยู่ไหนพี่พี่เดินนำหน้าผมเลย
ครัวเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
บรรยากาศดีมากครับอันนี้ร้านแม่จงนะครับเมียนบ่ล่ะ
แมนแมนจ้ะแม่จงริมเขา ใช่ร้านแม่จง
ผ่านไปผ่านมาครับ เส้นเส้น
เพื่อนบนรัดค่ะ
เส้นมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปหนองบัวลำพูนะครับ นี่
ค่ะไปติดตาม
เขาสิมาเบิ่งว่า กุ้งสดอีหลีบ่นะครับ เอ้า
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้า
ใช้พอคั่วเดี๋ยวจ้า
พ่อครัวไปไหนอะ
จ้ายินดีละลูกจ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งกลุ่มนะเนี่ย
เอ้า
ค่ะพ่อแม่ค่ะนี่คนสอน
แล้วนี่ไง
อ๋อ
สอนมาใหม่ๆแล้วก็แม่กำลังเฮ็ดสะอาดดีอย่างดี
นี่ครับ อันนี้แม่จงบ่ครับนี่
จ้าแม่นค่ะ
โอ้นี่แหละครับเจ้าของร้าน
อันนี้ครัวแม่จงค่
จ้า นี่
นี่
ะ
แหละนี่นี่นี่กุ้งสดสดๆล้างสะอาดน้ำมะนาวอย่างดี
คือเจ้าของร้านของเรานะครับ อ่า
ค่ะ
กุ้งสดๆเลยนะครับ
ล้างอย่างดีค่ะ ล้างอย่างดี
วันนี้เราจะได้กินกุ้งเต้นกันแล้วนะครับ หลังจาก
ค่ะ
เมืองเคียง เครื่องเคียงเป็นไงพี่
อืม
พวกเครื่องปรุงผักสดๆบักกอกบักพริก
แม่แล้วเตรียมใบแบบเรียบร้อยเลย
ค่ะค่ะ
นะครับ นี่ เป็นไงพี่วิวสุดยอดไหม
เปรี้ยวๆเนาะเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนาะ
พี่ลอง
ค่ะ
พี่ยืนยืนยืนกุ้งออกมาเอามาถือได้ดิ นี่
นี่ค่ะ กุ้งสดๆเลยค่ะ แม่เขาล้างแบบล้างมะนาวอย่างดีอะค่ะ
อ่า
จ้า
อ๋อ
ล้างมะนาวอย่างดี
แล้วล้างมะนาวก็คือ
ถ้าเกิดเท่าลางบางเน่านี่มันก็คือสีผสมเป็นป่ะครับ มันจะไม่เปรี้ยวเออเออบ่แม่น
อันผสมค่ะล้างเกลือล้างมะนาวมันจะไม่คาวมันจะไม่คาวค่ะ
ไม่ให้ มันจะ มันจะไม่คาวโอ้ผมใส่คำผิดอีกแล้ว
ล้างเกลือล้างมะนาวมันจะไม่คาว
อืม ผมว่าจะบอกว่ามันจะไม่คาว
ถ้าไม่มีมะนาวก็บักกรูด
อืม ผมกำลังจะบอกว่ามันมันจะไม่ไม่คาวแต่ผมไม่บอกว่ามันมันสิผสมเป็นบ่ครับว่าที่ อันนี้บักท่านนะครับ บักท่านก็จะเป็นอ่าผักกับนะครับ แม่นบ่ผมบ่แม่น
โอ้ยว่าไป
โอเคนะครับ
ไปดูไปดูปลา
แน่มาดูปลาสดๆนะครับ
มาดูปลา มาดูปลาปิ้งสดๆเลย
นี่ อันนี้ปลาเขาเรียกปลาอะไรแม่ปลา
ปลากดค่ะปลากดรักปิ้ง
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าปรากฏว่านะครับ <laughs> ปรากฏไม่ใช่ปรากฏว่าเป็นปรากฏนะครับ
ปรากฏว่ากำลังปิ้ง
ปลาสดๆครับ
หัดไปกันนะหัดไปกันนะแม่ที่ได้มาเป็นลูกจ้าง เดี๋ยวมาสมัคร
อ๋อปลาสดๆเลยนะพี่ปรากฏกับปลาข้างมันต่างกันตรงไหนวะพี่
ปากโคกับปลาข้างคนละอย่าง
มันคนละตัวป่าครับ
อ๋อ แต่ว่าลักษณะมันคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันครับ
เป็นปลาบ่มีเกล็ดคือกันเนาะ
แมนครับ แต่คล้ายๆกัน
ปลากดกับปลาขะแยงมัน
ก็คล้ายๆกันดีกันแหละ
คล้ายๆกันครับ
ไข่กัน
แต่มันคนละป่าครับ
แต่มันเป็นคนละ มันสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าเขาเอิ้น
นี่นี่ปลาคังมันจะเป็นแบบนี้ลูกมาดู
ไปดูปลาทางกับแม่
อันนี้ อันนี้ปรากฏนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งปลาข้าง
ปลาคังมันจะเป็นแบบนี้ลูก
นี
อ๋อ
่
นี่นี่ต้มอร่อยนี่นี่ปลาคังปลากดมัน
อ๋อ นี่นี่ครับปลาคังมันจะตัวใหญ่ ๆ แบบนี้
จ้าตัวใหญ่อีกสิบกิโลก็มีลูกสิบสี่สิบห้าโลก็มี อันนี้ตัวเล็กมัน
นี่ครับ อันนี้ให้เบิ่งบอกถึงความสดของร้านแม่จงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาหารทุกอย่างสดๆขึ้นมาจากเขื่อนนะครับ
จ้าขึ้นมาจากเขื่อนเลยปลาเขื่อน
จับสดๆแล้วก็จะไม่แช่เย็นในซี่ไว้นะครับ
ร้านก็สะอาดหนานางค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศดีพ่อม
จ้า
ผ่านไปผ่านมากับแวะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือแฟนคลับหมอรำ
อ๋อ
ทุกคน
นี่
โอ้
สาวหน่อยจ้า
ผู้ใด
สาวน้อยมาแม่
นี่บอกทางเพียงแม่ง
โอ้
ครับขอให้ทุกคนนะครับ นี่ครับนี่มามาร้านแม่จงนะครับ ร้านแม่จงริมเขานะครับ
ที่ไปรับมาในตอนมันเนี่ย
สิไปวันแห้งจ้ะ
ก็พ่อว่าสิทวงอยู่เสียงมามวนแท้ผู้ชายเสด็จว่าสิท
นี่กลับบันแพงครับ
วันนี้
วงอยู่
นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำเรื่องให้เดี๋ยว
โอ้ย
เอา
ขอถ่ายรูปได้แม่ว่าสั่นว่า
เอา เอาแม่ก็เป็นแฟนคลับสาวน้อยป่ะครับ
เอ
ป้าด
อว่าอยู่ก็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 สั่นบอกว่าเสียงกวนแท้แม่
ยินดี
ฟังในยูทูบฟังนั่นตลอดฟังมือ
เราสิว่าสิห่วงอยู่
อ๋อแสดงว่าติดตามพี่โจยกมานิ่นตลอดตัวนี่
โอ้ยหัวคือบางงามเหมือนเราเนาะ
เอ้ยว่าเป็นหยังครับไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณไทยกำลังเอก
ยิ้มไปใส่เนาะยิ้ม
นางเอกวิวเพชรมา
เดี๋ยว
ปฏิไทย
นี่ครับ
ถ่ายรูปแล้วมัน
ปฏิไทยกับ Indy Smiles เหรอ
บอไทยกำลังเอกวิวล่ะครับไป
พระเอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
หมอลำแน่เนาะอย่างนี้นี่เนาะ
เดี๋ยว
อ่า
ว่าสิ
ฟังกันมันก็
อ๋อ
ยูทูบฟังตลอดเบิ่ง
โอ
ติดตามติดตามบอ้สโจแล้ว
จ้า
ติดตามบอโจตลอด
ครับ นึกว่าหมอลำก็ฟังกันเปิดเพลงหน้าบ้านมันเป็นเพลงฟังตลอดครับเดี๋ยวเดี๋ยว้นะครับ
เป็นไงครับพี่โจ โอ ครับ ขอบคุณมาก
โอ้ยหนาคือบางงามเหมือนเรามันหัวคือ
ๆเลย
บาทครับผม
แต่วันนี้สิไปตัดไหมถ้าได้ตัดครับ
อ๋อจ้า
มาอยู่ด้วยเนาะ
นี่ไงพี่ถ่ายตรงนี้เลยนี่ให้เห็นป้ายร้านด้วย
นี่นี่ต้องป้ายร้าน
นี
เดี๋ยวครับเดี๋ยวอ่ะพี่ครับ
่ มาเดี๋ยวผมถ่ายให้โอ้กล้องสวยมากเลย
อ่า ครับ
ปลาส้มปลาแห้งของฝากก็มีครับ
กดได้ครับ
ครับ
ผมของฝากสำหรับร้านไม่จง
นะครับ ถ่ายรูปหนึ่งร้านแม่จงนะครับหนึ่ง
สามร้อยแปด
เดี๋ยวพี่ลองเช็คดูครับ
เอ่อ
อาหารสะอาดนะครับ อาหารสกะ อาหารสะอาด
อาหารสะอาดร้านก็สะอาดแม่น
สดที่สำคัญคือสด
เอาอันแต่อันนั้นลำแยกกลับมาแล้วครับ
มากๆ โอ้ลำไยเห็นน้องข้าวเหนียวครับ
ครับผมมาแล้วกลับมาถ่ายรูปโอ้ยแต่อันนั้นอีหยัง
ยอดสุดยอด สุดยอดสุด
ฮะ
ไม่ไม่แม่ทอดลอยนะ
ยังร้อย นี่แหล้วมันเรียนตั้งนานนะก็คือ
จ้า
เอาเข้าไปโอ้ลัน
เอาฝันนี่ก็
ปลาเฮาให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเฮา บ่ได้กินง่ายเด้
จ้าเจ้าบ่เป็นหยังโอ้คนสวยวาอยู่
บ่ผมสิมาเบิ่งอ้ายเพิ่นสิมาเบิ่งอ้ายเพิ่นเฮ็ดกุ้งเต้น
เอา
จ้า
เดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกุ้งเต้น
ค่ะค่ะค่ะ
อิว
มีความปวด
ก้อยกุ้งนะครับ กุ้งสดๆเลยครับนี่เพิ่งเอาขึ้นมาใหม่ๆเลย
ค่ะ ค่ะมาไม่ไม่ล่างเพิ่งจะเสร็จนี่ค่ะเพราะว่าจะใส่กับข้าวเที่ยง
ผักกำลังขึ้นเคียงครับ
เพราะว่าเขาเขาล่างเขาล่างไว้บ่ให้มันนองมันบูดถ้าเขาขังไว้มันสิขาวเตือนมัน
อืม มันสิบ่เบิ่งเบิ่งสดนะอ้ายเนาะ
แม่นครับเขาล่างแซ่ถังเลยล่างบักกูดบักนาวอย่างดีครับ
ไปพี่โยไปแช่ถังไว้ให้พี่เหมือนเดิม
เอา
บ่ล่างแล้วล่างแล้วใส่
แม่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 กำลัง
อ๋อ
ใส่น้ำแข็งไปได้กินด่วนๆนะครับบ่เป็นหยัง
อ๋อ เอาขึ้นเอาเอาขึ้นมาว่างจังซี่ก็ได้เห็นบ่ครับบ่เป็นหยังเนาะแม่น
บ่เลี้ยงบ่เน่า
ว่ามือ
บ่
แม่นครับ
เจ้า
อ่า
บ่เป็น
ก็บ่
โอเค
หยังครับ
เป็นหยังจ้าเพราะใส่น้ำแข็งให้
เงินมือเลยเพราะเขาล้างล้างสะอาดแล้ว
ไอ้ไอ้บ่เฮ็ดบ่ครับเฮ็ดให้เบิ่งได้หยัง
เดี๋ยวทางเนี้ยครับ
โอ้ให้แม่เป็นคนเฮ็ดบ่อ๋อ
เนี่ย
ผมเนี่ยนั่นนี่ครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้
เป็นคนเสิร์ฟไง
อ๋อ ครับอีกสักครู่อีกสักครู่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่จะทำให้วิธีทำ
แล้วแม่ปรุงไงเบิ้งวิธีปรุงวิธี
อ่า
ครับ โอ้นานมากเลยเนาะเดี๋ยวหน่อยลองลอง
บรรยากาศ
ปลาขอบสอง
ดีมากบรรยากาศดีมาก
จับจับเลย
ก็สิขอกินบักท่านอ้ายเพิ่นก่อน
เอาเลยครับ เอาเลยครับ โอ้ยนี่บ่
ดีเลยครับ
นี่ครับ
อืม
อันยาสีบ่มาผมมีบ่นี่เอามานี่ครับ
อืม
ดีเลยค่ะ
เห็นบ่ผมก็ติดตามผมก็เบิ่งตลอดเลย
อืม พี่ไก่เทพ พี่ไก่เทพเป็นว่าแฟนคลับพี่ไม่ใช่สีบ่มักมีเพิ่นก็ยังติดตามอยู่
เออ นึกว่าเอาเอาให้กินหมดเพิ่นเอายาสีมามีบ่ข่อยเบิ่งไงเนาะอีหลี
ครับ
คือว่าอยู่นี่มันบ่อยนั่นครับครับ ทุกคนเพื่อสถานเดียวกันเมื่อการเฮาต้องเข้าใจกันเฮาต้องเบิ่งกันครับ
แม่นครับสุดยอด
ครับ
ผ่านไปผ่านมาก็สิได้แวะอีกได้อบัดนี้เคยมามันคุ้นเคยกันล่ะ
แม่
เอาอีหลีครับคือว่าเฮา
บรรยากาศมันดีพอไหมครับ
คือว่าแต่ผู้ใดสิใหญ่ตัวมาปานใดก็คือว่าทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน
แม่นครับ ถูกต้องครับผมไอ้
อย่างอีหลีครับ
ว่าแต่เฮาฮักกันไว้เนาะล่ะ
แม่นครับแม่
นั่นแหละครับมาฮักกันหอมกันนี่แหละเนาะ
นี่นี่นี่ไอ้อันนี้คือ แม่ใส่ผงชูรสไปแล้วอ่
ค่ะ
ครับแล้วคือข้างละ
า
แล้ว
นะครับ อันนี้คือแม่จงนะครับ ร้านแม่จงเนี่ยแม่สิมาเฮ็ดก้อยกุ้ง
ค่ะ อันนี้คือน้ำปลานิดน
เอาแต่ลั่น
อ่าใส่
ึง
ลั่น
ค่ะ
น้ำปลา
อันรถตู้
แล้วก็คือน้ำปลาร้าสุกอีกนิดนึง
ไอ้ ช่องโต้หรือช่องไหน
ค่ะน้ำปลาร้าสุกอีกนิดนึงค่ะ
อ๋อครับ
ตอนมันคือว่ามันตัวมัน
เอารสจัดๆเลยเด้อครับแม่
จ้า
ครับผม
นี่คือพริกค่ะพริก
เห็นไหมครับ ดูครับ
วันนี้
ทุกกระบวนการแม่ใส่
ผมก็เลยว่าเอ้า
จ้า
ถุงมือใส่สะอาดมาก
เอ้ยผม บอกผมบ่
จ้า
นั่นนะครับ
ได้ว่าผมผมมันพอมันอยู่หนา
ค่ะ
นี่วิธีเฮ็ดก้อย
ล่มหนา
ค่ะ
กุ้งนะครับ
นี่ก็
มันอยู่มันเป็นมันเป็นมันเลย
นี่เขาเรียกอะไรข้าวคั่ว
แต่นี่พออยู่ของมา
ข้าวคั่วนะครับ
ค่ะ
เพิ่งมีมาแล้ว
อ่าข้าวคั่ว
นี่สำหรับหอม
แม่นครับมันก็ปลูกข้างในห้อง
อืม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 ข้าวคั่วนะครับ
นี่สำหรับหอมลง
อ๋อ
ค่ะ หอมลง อีกนิดผักชี
ครับ
คนได้กลับมาหรอน้องบางกลับมาหรอ
อันนี้กุ้งค่ะ
ครับ
กุ้ง อันนี้มะกอกค่ะ มะกอก
เมื่อก่อนเขาก็ซื้อเองแล้วเนาะแม่
กอกอัน
หรือปลูกเองใช่ไหม
อันพัดปลูกเองเก็บมาให้อยู่หน้าสิไหม้ค่ะ
โอ ครับ
นี่มะกอก
ผมมักเครื่องเคียงไหมครับ มันสดมากเลยอะ
จ้าแมน
ผักทุกอย่างสดเองปลูกเอง
ปลาอันผักกาดที่เท่ากับปลูกเองอยู่ข้าง
แต่ใน
แม่นครับ
ล่าง
ข้างครับ
จ้า อันนี้มะนาวก็เองนี่
คนในเชียงรายคนเชียงใหม่เชียงรายนัก
นี่มะนาวออกเปรี้ยวๆรสจัดใช่ไหม
ครับผม
นี่มะนาวนะนี่มะนาว
ที่ว่า
นี่ของมะนาวนี่
ข้าวลองข้าวลุยเออข้าวลองข้าวลุย
มะนาวถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่อีก
อืม
ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่อีก นี่มะนาว ค่ะ
อืม
แล้วก็คน ให้เข้ากัน
นี่
ค่ะวิธีก้อยกุ้งยำกุ้งยำกุ้งเต้น
อืม
ถ้าชอบรสจัดอีกก็ใส่อีกจัดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะเอารสจัดอีก
ใส่พริกอีกทีนี้
ค่ะ ใส่พริกอีก
อย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะร้านแม่จงครับ
ค่ะ จ้านี่ก้อยกุ้ง
บอกเลยแซ่บแน่นอน
ค่ะ แซ่บแน่นอน โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะชิม
คืออยากว่าเอาที่เลย
หืม
สุดยอด
สุดยอดเอาปลาร้าอีกนิดน้ำปลานิดก็พอแล้ว
เอาปลานิดนึง
เห็นร้านอื่นนั่นร้านทางไอ้ในน้องบัวนั่นอุดรเนี่ย
เติมอย่างละนิดนี่
ดาดารามาคุณ
อันนี้นิด
ไทย
ค่ะ
นั่นคือ
จ้ะโอเคอาบอย ยกไปให้พี่กินได้เลย
อ่าอันนี้พี่บอยนะครับ
รสจัด
อันนี้พี่บอยนะครับ
เอาพี่บอย
ได้ละ
อ่าพี่บอย
อันนี้พี่บอย
นี่
อาจารย์ลองอาจารย์ลอง
จาน ขาดเท่าไหร่
นี่ใส่จานก่อนวิธีใส่จานกุ้งเต้น
ครับ นี่
นี่จัดเลย
ขาดห้องยายขาดห้อง
จัดผัก
วันนี้พี่บอยดูแล take care เราอย่างดีนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ
สองคน
จัดผักให้
ครับไปเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปติดตามเราดูตอนกิน แล้วตอนชิมจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ ร้านแม่จงนะครับผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเด้อพี่น้อง หรือว่าจะโทรมาจองโต๊ะก่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิด
ค่ะ
ระหว่างเดินทางมากมากก็สิได้กินเลยก็คือโทรมาบอกแม่เพิ่นได้ก่อนเลยครับนี่ศูนย์หกห้าสองหกแปดเก้าสี่เจ็ดหกนะครับ
ค่ะ
โทรมานี่ครับราคาบ่แพงครับตามป้ายเลย
ค่ะ
นะครับ อย่าลืมครับผ่านไปผ่านมาด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้
ค่ะ
ซ้ำนี่ก่อนไปเบิ่งบรรยากาศตอนเฮากินเนาะพี่วิวเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
สิแซ่บส่ำใดเฮาจะไปรอรออยู่ทางพุ่น
ไป
เออโอ้บรรยากาศก็ดีครับ
จ้ะมากเลยค่ะ
มีเป็นซุ่มเป็นซุ่มเลยเนาะพี่วิวเนาะ
แต่จะนั่งไปจ้ะ
เป็นเต้นเป็นเต้น
เนาะ
อืมเป็นเต้นไม่ใช่เต้นคนเต้นนะ <laughs> เป็นเต็นท์เป็นซุ่ม เป็นซุ่มนะครับ
เป็นซุ่มเป็นซุ่มค่ะ
อ่า
ผู้ใดอยากนอนกับมาซุ่มนี่
อย่างอย่างนอนเขาว่าซุ่มนี่
เอาอีหลีตัวเนาะ
โอ้โอ้ตรงนี้เป็นมองนอนด้วยเนาะ
นอนเพิ่นเนาะ
โอ้นางเอกก็มีมุกเนาะสั่งมาสู่
ปลาอย่างรถจะเข้ากันดิ
เอ้ามันเป็นมังนอนเนาะอยากนอนก็มานอน
เออ พี่อยู่นั่งใส่พี่อยู่นั่งนี่บ่
ตรงนี้ค่ะ
อ่านะครับ ตรงที่เรานั่งกันนะครับ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากครับ ไปอึ๊บพี่ลองนั่งฝั่งนี้ดิผมจะนี่บรรยากาศดีดีว่ะ
บรรยากาศดีมากค่ะ อุ้ยข้างล่างนี่อันนี้นั่นที่จับแมงบอก
ครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเขาสิถ่ายใหม่นะครับเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะ
พอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ